สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภหรือว่าคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ช่วงวันที่ที่บอกเป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะ เพราะฉะนั้นจะแตกต่างจากของไทยนะคะลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็ดูได้เช่นเดียวกัน เปิดไพ่มาแล้วทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาเรื่องราวสักได้เนาะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ เปิดมาสองฝั่งดูท่าทางน่าจะสอดคล้องกัน บางท่านอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มันลิงก์กันเนาะในช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่หนึ่งถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่เอ่อล้นแล้วก็มากมาย บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกอยากที่จะเริ่มต้นสานความสัมพันธ์หรืออาจจะตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งเข้าให้แล้วก็ได้เนาะอืมหรือไม่บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเขาอยากจะเข้ามาพูดเข้ามาคุยอยากจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับเราก็ได้นะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นหกถ้วย บางท่านมีเกณฑ์ว่าอาจจะวนเวียนกับคนเก่าๆคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ทีนี้พอไพ่มันมาเจอกันว่ารู้สึกว่าบางท่านยังมีกลิ่นอายความสัมพันธ์เก่าๆที่ยังเจ็บปวดหัวใจอยู่ อาจจะเป็นคนคนเดียวกันหรืออาจจะเป็นคนละคนกันก็ได้เนาะบางท่านอาจจะยังจำฝังใจเกี่ยวกับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้วพังไปแล้วเรียกร้องกลับมาไม่ได้แล้วเวลาที่มีคนใหม่เข้ามามีคนอื่นเข้ามาเราก็อาจจะไม่กล้าที่จะเปิดใจมากมายขนาดนั้นก็เป็นไปได้หรือไม่คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตของเราก็ได้นะคะพอเขากลับเข้ามาเราก็อาจจะยังรู้สึกไม่มั่นใจอะไรแบบเนี้ยหรือไม่อาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของคุณก็ได้เนาะที่เขาเหมือนคนที่ยังมีภาพจำเก่าๆยังตามมาหลอกมาหลอนอยู่จนทำให้ความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ในช่วงนี้มันอาจจะยังดูขึ้นขึ้นลงลงอยู่ยังไม่ค่อยแน่นอนนะคะ ขอหนึ่งใบให้หนึ่งถ้วยดีกว่าหนึ่งถ้วยคืออะไรเนาะ ขอหนึ่งใบให้หนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วยคืออะไรเอ่ย ว่าความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะในช่วงนี้แปดไม้เท้าโอ้มีไพ่แปดไม้เท้าเข้ามาแต่ไพ่ใต้สำรับขึ้นสี่เหรียญนะอืมบางท่านอาจจะคุยกับคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลและทำได้แค่ส่งข้อความคุยกันสื่อสารออนไลน์หรือบางท่านอาจจะเจอกันจากการออนไลน์หรือว่าการเดินทางไปพบไปเจอกันโดยบังเอิญก็ได้เนาะหนึ่งถ้วยเข้ามาพร้อมกับไพ่แปดไม้เท้าบางท่านในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยหยุดนิ่งมานานในช่วงนี้ก็อาจจะมีการได้ขยับเขยื้อนติดต่อสื่อสารกันนะคะอืมเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงทิศทางที่ดีหรืออาจจะเป็นตัวของเราที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งก็ได้ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่เด็กถือถ้วยสามเหรียญหกดาบแล้วก็สองดาบมีไพ่สองดาบเข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความลังเลสองจิตสองใจเกิดขึ้นเหมือนคนที่มีความสับสนนะคะแล้วก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ขาดเหมือนพยายามจะใช้สมองควบคู่กับหัวใจ อาจจะมีช่วงเวลาที่เราพยายามจะอยู่นิ่งๆในที่ของตัวเองแล้วก็คิดทบทวนอะไรบางอย่างในช่วงที่ผ่านมาอืมบางท่านอาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นการติดใจเกิดขึ้นนะคะอาจจะไม่ใช่ทางโซเชียลมีเดียแต่อาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้ได้เจอกันได้คุยกันแต่ก็รู้สึกมันมีบางสิ่งบางอย่างกั้นขวางความสัมพันธ์อยู่บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการหยุดนิ่งแล้วก็พักเบรกกันไปปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นอาจจะเป็นเราที่หยุดนิ่งหรืออาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่หยุดนิ่งหรืออาจจะทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ แต่ทีนี้มีไพ่หกดาบเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการ move และละการขยับเขยื้อนปอนมองว่าถ้าในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเหมือนคนที่อยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ใช้เวลาในการคิดทบทวน ในตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่ายิ่งนิ่งเท่าไหร่สถานการณ์ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น เป็นไพ่หกดาบที่บ่งบอกถึงการ move ตัวเองไปข้างหน้า หรือการอพยพตัวเองออกไปจากสถานการณ์ที่ยากลำบากเนาะเออซึ่งไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่หนึ่งถ้วยแล้วก็ไพ่แปดไม้เท้า บางท่านถ้าในช่วงที่ผ่านมามีความสับสนในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าเราตัดสินใจได้แล้วก็ได้นะคะ ว่าเราจะทำยังไงต่อไป อืมทีนี้มีไพ่เด็กถือถ้วยกับไพ่สามเหรียญเข้ามานะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะหรือไม่ใครสักคนอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ มาพร้อมกับไพ่สามเหรียญบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกันเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรืออาจจะเป็นคนที่ทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ บางท่านในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเขาอยากจะเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับคุณ บางท่านอาจจะมีการได้ติดต่อสื่อสารกันได้พูดได้คุยกัน แต่ว่าพฤติกรรมของอีกฝั่งของคุณเขาอาจจะยังทำทีเล่นทีจริง หรือว่ายังไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนักนะคะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วย และไพ่เด็กถือถ้วยก็เป็นไพ่พลังงานหลักของคู่กรณีของคุณด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภอาจจะมีความกลัวกลัวกล้ามีความไม่แน่ใจมีความไม่มั่นใจ เหมือนคนที่แบบไม่กล้าที่จะใส่เต็มนะคะ หรืออาจจะรอคอยการติดต่อสื่อสารอยู่ก็ได้ โดยที่ตัวเองอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะ ขอหนึ่งใบสามเหรียญดีกว่าสามเหรียญคืออะไรนะคะ ขอหนึ่งใบสามเหรียญค่ะสามเหรียญคืออะไรเอ่ย แต่เป็นไพ่สามเหรียญก็ก็คุยนะคะ ก็คุยแต่อาจจะยังไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกที่จริงจังอะไรมากนักในช่วงเวลานี้ หกเหรียญนะคะไพ่จะสอบขึ้นหกถ้วย อืม อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตอย่างที่บอกนะคะ บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์วนเวียนตัวเองกับคนเก่าๆ คนที่เคยผ่านเข้ามา อาจจะเป็นคนที่เคยคบเคยคุยหรืออาจจะเคยมี something กันก็ได้นะคะ เอ่อถ้าครั้งหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาเขาเหมือนคนที่เคยลงทุนกับคุณมากๆ ทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อนทำนู่นทำนี่พยายามที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณ ในตอนนี้เขาอาจจะยังมีภาพจำเหล่านั้นถ้าในช่วงที่ผ่านมาเขาพยายามแล้วคุณเหมือนเฉยๆกับเขาอะในตอนนี้เขาอาจจะคุยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความคีปลุกตัวเองมากขึ้น คือก็คุยเหมือนกัน แต่ก็อาจจะมีการเว้นช่องว่างความสัมพันธ์ หรืออาจจะไม่ได้พยายามใส่เต็มอะไรมากมายที่บอก เหมือนอาจจะรอให้คุณเป็นฝ่ายเยอะกว่าเขาในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้เนาะอืม อ่ะเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณไพ่พลังงานหลักของเขาเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะเอ่อขอหนึ่งมาให้เด็กถือถ้วยของเขาเด็กถือถ้วยของเขาคืออะไรเอ่ย ไพ่ถ้าสำหรับเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ในช่วงนี้เขาน่าจะเหมือนคนที่มีความ มองตัวเองเป็นหลักอยู่พอสมควรเลยอืม สี่ถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยไพ่พลังงานหลักของคุณเนี่ยชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ โอเค ถ้าเป็นตัวของคุณที่พยายามจะหยิบยื่นนำเสนออะไรบางอย่างให้กับเขา พยายามจะทักก่อนคุยก่อน หรือพยายามที่จะลงทุน พยายามที่จะขยับเขยื้อนความสัมพันธ์เนาะ อย่างที่บอกละบางท่านอาจจะมีช่วงเวลาของการที่เราหยุดนิ่งมานาน ในตอนนี้ก็อยากที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบ้างแล้ว แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ถ้าคุณพยายามที่จะเข้าหาเขา ถ้าสองสถานการณ์นี้มาลิงก์กัน และเป็นคนที่พยายามจะหยิบยื่นนำเสนอหรือเข้าหาเขา เขาอาจจะเหมือนคนที่แบบยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ จะรับก็ไม่รับแต่ว่าจะปฏิเสธก็ยังไม่ใช่ เหมือนคนที่มีความกลัวกล้าทีเล่นทีจริง ไม่ได้ใส่เต็มอะไรกับคุณมากมาย อืมส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่เขาเองอาจจะยังมีความหลังครั้งเก่าอยู่ก็ได้นะคะ มีไพ่ The Hermit ปรากฏขึ้นมา ถ้าคุณกับเขาไม่เคยสานความสัมพันธ์กันอาจจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของตัวเขาเองก็ได้ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยผ่านประสบการณ์ของรักความสัมพันธ์ที่ยากลำบากมาก่อน หรืออาจจะเป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่ยังเป็นปมเป็นแผลที่เขายังไม่สามารถจะปล่อยวางได้ก็ได้นะคะ อืมเลยทำให้ในตอนนี้เขาอาจจะเหมือนคนที่ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเขาควรจะต้องทำยังไงต่อไป แต่ว่าก็คงจะคงจะคุยแหละค่ะ คงจะคุย คงจะรับไมตรีที่ให้มา แต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่าจะต่อยอดยังไง หรือว่าควรจะต้องวางทุกอย่างไว้ในตำแหน่งไหนอะไรแบบเนี้ย อืม ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่ควีนถือถ้วยเก้าไม้เท้า The Hermit แล้วก็ห้าเหรียญนะคะ มีไพ่ห้าเหรียญเข้ามาตำแหน่งอดีตของเขาในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจใครสักคนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้น ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจไม่ได้หันหน้ามาคุยกันเนาะ ขอหนึ่งใบห้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญคืออะไรเอ่ย สี่ดาบ อืม อัศวินถือเหรียญ วันมองว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาเหมือนคนที่พยายามจะปล่อยวางทุกๆอย่าง แล้วก็กลับมาโฟกัสตัวเอง ปล่อยทุกอย่างให้มันค้างคาไปเลย คืออาจจะรู้สึกว่าวิ่งตามไปแล้ว อีกฝั่งนึงก็ไม่ได้หันมาสนใจ ก็หยุดนิ่งไปพักผ่อนในที่ของตัวเองนะคะ แต่ว่าเป็นไพ่สี่ดาบ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการ ชั่วคราวนะคะ เออ ไม่ได้แบบถาวรที่แบบจะไปแล้วไปรับขนาดนั้นเลยแบบเนี้ย ในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่เขารู้สึกเหนื่อยล้าจนอยากที่จะพักผ่อนตัวเองไปก่อนก็ได้นะคะ อืม ทีนี้มีไพ่ The Hermit เข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของเขา บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันเนาะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษา เป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นคนที่ชอบสั่งชอบสอนก็ได้นะคะ อย่างที่บอกแหละว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่มีความรู้สึกเจ็บปวดบางสิ่งบางอย่างที่สะสมอยู่ในใจ อาจจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของตัวเขาเอง หรืออาจจะเป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาก็ได้ถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กัน ในตอนนี้เขาอาจจะเหมือนคนที่ยังมีการคิดประมวลผลตลอดเวลา ยังมีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ในใจของเขาแต่ว่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่เด็กถือถ้วย มันก็จะมีความอยากรู้อยากลองนะคะ แต่ว่าแต่ว่ามันก็จะมีความกลัวกล้าอยู่ในนั้นด้วยเนาะ มาพร้อมกับไพ่ควีนถือถ้วยแล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้า เอ่อ มีไพ่เก้าไม้เท้าเข้ามา บางความสัมพันธ์อาจจะมีความยับเยินย่ำแย่พังพินาศไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หรืออาจจะมีอุปสรรคที่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเขาก็ เขาก็น่าจะยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ยังไม่สามารถจะปล่อยวางได้ แต่ว่าการปล่อยวางไม่ได้ก็จะมาพร้อมกับความทุกข์ใจไม่สบายใจด้วยเช่นกัน เป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะความรักยังมีอยู่เต็มหัวใจ แต่ว่า พอเอาเข้าจริงก็เหมือนคนที่ยังไม่สามารถจะปล่อยวางความทุกข์ของตัวเองออกไปได้ อืมถ้าในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ หวันมองว่าในตอนนี้เขาก็น่าจะยังเข็ดอยู่นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ ก็ยังไม่สามารถที่จะ ตัดให้ขาดได้ขนาดนั้นอะไรแบบนี้ อืม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความรู้สึกมากมายก่ายกองนี่เป็นคุณจริงๆหรือเปล่าเนาะ เรื่องราวสับกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปนะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขารู้สึกกับคุณเนาะ ขอดูความรู้สึกคนคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภคิดถึง เขารู้สึกไงกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภค่ะ ขอสี่ใบค่ะ ขอสี่ใบ แล้วก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากที่จะสั่งจอง Baby and Glow Mushroom Cica Facial Essence มาซ่อมผิวหน้าของเราให้มีความแข็งแรงมากขึ้นกระจ่างใสมากขึ้นก็สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้แล้วนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่าล็อตที่สองของเรากำลังสั่งผลิตอยู่ แต่ว่าสินค้าของเราจะได้ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้เนาะสั่งจองเข้ามาในช่วงนี้ก็จะได้รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจก็สามารถกดสั่งจองกันได้ที่ใต้คลิปของเรา หรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ท้ายคลิปของเราเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ The Chariot บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎเนาะหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างเป็นนักบินนักแข่งรถวิศวกรหรือคนที่ชอบความเร็วก็ได้นะคะหรืออาจจะทำงานเกี่ยวทางด้านภาษาก็ได้ หนึ่งเหรียญนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกันเนาะ เด็กถือถ้วยนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สิบดาบโอ้ไปทำอะไรเข้ามาหรือเปล่านะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภไพ่จะสอบขึ้นแปดไม้เท้านะคะอืม คือหวานมองว่าเขาอ่ะอยากติดต่อสื่อสารขยับเขยื้อนความสัมพันธ์อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณและชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภแต่ว่าเขาน่าจะอ่านคุณไม่ออกแล้วก็อาจจะไม่ค่อยแน่ใจความรู้สึกนึกคิดของคุณด้วยทีนี้มีไพ่สิบดาบปรากฏขึ้นมาบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานานอาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่อนข้างอิ่มตัวหรือบางท่านอาจจะทีเดียวสิบดาบแล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้นะคะถ้าคุณเคยทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจหวานมองว่าในตอนนี้เขาน่าจะเหมือนคนที่ยังไม่ฟื้นยังไม่สามารถที่จะฟื้นตัวเองขึ้นมาได้ยังรู้สึกย่ำแย่อยู่เหมือนคนที่อยากจะนอนจมกองเลือดอยู่แบบนั้นแต่ว่าในขณะเดียวกัน ก็น่าจะยังมีความหวังกับคุณอยู่ด้วยนะเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าเขาอยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสารเหมือนกันแต่อาจจะไม่อยากคาดหวังอะไรเยอะมากมายในช่วงเวลานี้ก็ได้เนาะทีนี้มีไพ่ The Chariot เข้ามาพร้อมกับไพ่หนึ่งเหรียญเขาน่าจะ คาดหวังว่าคุณจะหยิบยื่นหรือนำเสนออะไรบางอย่างให้กับเขานะคะซึ่งสิ่งที่เขาคาดหวังคงจะเป็นความจริงจังแล้วก็ความจริงใจ สิ่งที่สามารถจะจับต้องได้ไม่ใช่อารมณ์ที่วูบวาบขึ้นขึ้นลงลง ช้าหน่อยก็ได้แต่ว่าอยากให้มีความมั่นคงแล้วก็หนักแน่นเขาคงคาดหวังอะไรบางอย่างจากคุณอยู่แต่ว่าพอ ด้วยความว่าคุณเป็นคุณอะเลยทำให้บางทีเขาอาจจะอ่านคุณไม่ออกแล้วก็ เดาใจคุณไม่ถูกเหมือนกันนะคะอืม ขอหนึ่งใบสิบดาบค่ะสิบดาบเป็นอะไรเอ่ย หรือถ้าคุณกับเขาไม่เคยมี something กันบางทีอาจจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของตัวเขาเองก็ได้นะคะ เหมือนคนที่ยังมีปมมีแผลมีความรู้สึกย่ำแย่ซ่อนอยู่ เลยทำให้ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณคือ ก็อยากคุยด้วยนะ แต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะใส่เต็ม เพราะว่าอาจจะกลัวว่าจะหนีเสือมาปะจระเข้ก็เป็นไปได้นะคะ อืม เพราะว่าอาจจะอยู่ในอาการคนที่แบบ ก็ยังไม่ได้ฟื้นขึ้นมา แล้วถ้าโดนอีกทีอาจจะตายซ้ำซ้อนในตอนนี้ก็เลยเหมือนคนที่แบบ หายใจแบบพังงาบพังงาบไปก่อนละกันเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้ หกไม้เท้านะคะไพ่ตะสอบขึ้น The Devil บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนาะ เอ่อบางท่านในช่วงนี้แล้วก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีการทะเลาะกันขัดแย้งกัน อาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตหรืออาจจะเป็นสงครามเงียบสงครามประสาทสงครามต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีอีโก้หรือว่าสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจของตัวเขาเองก็ได้ คือหวันมองว่าเขาคงอยากที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือความเจ็บปวดที่เลวร้ายนั้นไปนะคะอืมอยากจะให้ผ่านพ้นไปเหมือนกันแต่ว่ามันยังผ่านพ้นไปไม่ได้เป็นไพ่ The Devil นะคะมันยังมีความขึ้นขึ้นลงลงอยู่ยังเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่ยังเกาะอย่างเหนียวแน่นอยู่ให้อารมณ์ของเขามันมีความขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ทำให้เขารู้สึก toxic มีความทรมานอยู่ในนั้นบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนเหมือนคนที่เจ้าอารมณ์เนาะขี้หึงขี้หวงเอาแต่ใจหรือว่าอยากได้อะไรก็ต้องได้จนทำให้ความสัมพันธ์มีความกดดันซึ่งกันและกันนะคะหรืออาจจะมีบุคคลอื่นก้าวเข้ามาวุ่นวายมากจนเกินไปหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบเราสองสามคนที่มันมีตัวแปรค่อนข้างเยอะเลยทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนตายแล้วตายอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้สักทีอะไรแบบเนี้ย ขอหนึ่งใบให้ The Chariot ค่ะ The Chariot คืออะไรเอ่ย สองไม้เท้า บางท่านอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะแล้วก็ระยะทางอาจจะมีผลความสัมพันธ์ด้วย วันมองว่าเขาน่าจะรู้สึกว่าเขาอ่านคุณไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะเออเลยไม่กล้าที่จะคาดหวังอะไรกับคุณมากมายเพราะว่าพฤติกรรมของคุณอาจจะทำให้เขารู้สึกเหมือนเขาไม่มั่นใจบางท่านอาจจะนิ่งมากจนเกินไปหรือบางท่านอาจจะมีในส่วนของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือบางท่านอาจจะมีเราสองสามคนหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่มั่นใจในตัวของคุณ แล้วเขาก็เลยเหมือนรอคอยให้คุณเป็นฝ่ายแบบทำอะไรให้มันจริงจังให้เขาได้เห็น อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เขาจะได้ ได้กล้ามากพอที่จะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมามากกว่านี้เนาะเออแต่ว่าในตอนนี้เขาน่าจะเหมือนคนที่แบบ อยากลองนะแต่ก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะเหมือนแบบทำทีเล่นทีจริงไปวันๆเท่านั้นเองในช่วงเวลานี้ส่วนหนึ่งอาจจะเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกย่ำแย่ภายในใจอยู่ก็เป็นไปได้คือความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนะไม่ว่าคุณกับเขาจะเคยคบหรือไม่เคยคบกันก็แล้วแต่วันมองว่าเขา ยินดีนะคะที่เขาจะคุยกับคุณแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้พยายามแสดงถึงความรู้สึกว่าเขายินดีมากมายขนาดนั้นก็คือคุยได้ทีเล่นทีจริงไปละกันยังไม่อยากจะฝากความหวังหรือว่าคาดหวังอะไรมากมายในช่วงเวลานี้เนาะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าในใจของเขายังมีไพ่สิบดาบคาอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ โอเค ทีนี้แนวโน้มดีกว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภกับคู่ของเขาหน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกเขาจะเป็นยังไงในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ขอสี่ใบค่ะ ขอสี่ใบ เก้าเหรียญนะคะหลายๆความสัมพันธ์ยังเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยังมีความห่างเหินและหมางเมินกันอยู่ บางทีอาจจะเกิดจากการที่ต่างคนต่างมีอีโก้เป็นของตัวเองก็ได้นะ The Hierophant นะคะไพ่ประจำตัวของคุณ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภด้วยกันเองเนาะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาหรือเกี่ยวกับศาสนาก็ได้นะคะสี่ไม้เท้า บางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจจะมีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้เนาะ อัศวินถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Strength บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนาะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับตัวคุณหลายๆอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างต่าง แต่ก็ตัดยาก ตัดเย็น ตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะ มันยังมีแรงดูดซึ่งกันและกัน หวันมองว่าในช่วงนี้น่าจะมีใครสักคนที่ค่อนข้างจริงจังแล้วก็ซีเรียสแหละ อืม มีไพ่ The Hierophant เข้ามาพร้อมกับไพ่สี่ไม้เท้า คือไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการพยายามจะปล่อยแล้วก็ปลงพยายามจะเดินทางสายกลางไม่คาดหวังไม่ยึดติดใช่ไหม แต่ว่าพอมาพร้อมกับไพ่สี่ไม้เท้าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการทำบางสิ่งบางอย่างที่มันล่องลอยนะให้มันจับต้องได้ให้มันเป็นไปได้จริง เพราะว่าอาจจะคาดหวังความสัมพันธ์ที่จริงจังแต่งงานสร้างครอบครัวพัฒนาความสัมพันธ์ไกลๆด้วยกัน แต่ว่าภายนอกอาจจะยังเหมือนคนที่ยังลอยไปลอยมายังไม่ได้แบบให้ความชัดเจนอะไรมากมายขนาดนั้น ซึ่งหวานไม่แน่ใจว่าเป็นคุณหรือเปล่านะคะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภบางท่านอาจจะ รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไกลๆกับเขาแหละ อยากจะพยายามปล่อยความโรแมนติกของเราออกมา แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งของเราเขาอาจจะมองเห็นแค่ พฤติกรรมที่ลอยไปลอยมามากกว่าก็เป็นไปได้ เพราะว่าไพ่พลังงานหลังคุณเป็นไพ่หนึ่งถ้วย บางท่านจะเหมือนคนที่ ออกตัวแรงมากเลย แต่ว่า เครื่องเราไม่นิ่งอ่ะ เออ แรงแล้วก็เบา แรงแล้วก็เบา มันจะทำให้เขาแบบรู้สึกไม่มั่นใจในตัวของคุณนะ นึกออกไหม มีไพ่ Strength เข้ามาแต่ผมมองว่าเขาก็ ก็ยังยินดีอยู่นะคะ ถ้าไพ่ Strength นี่เป็นเขาผมมองว่าเขาก็ยังโอเคแหละ ต่อให้ความสัมพันธ์ที่มันจะค่อนข้างเหนื่อย หรืออาจจะดูขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยแน่นอนไม่ค่อยคงที่ แต่ผมมองว่า เขาก็ยังมีความผูกพัน แล้วก็ยังอยากที่จะวนเวียนความสัมพันธ์กับคุณอยู่เนาะ อืม คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจอ่อนมากๆนะคะ คือหวันมองว่าเขาอาจจะเหมือนคนที่ดูใจแข็ง เพราะว่าในตอนนี้เขาคงจะพยายามสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองขึ้นมา แต่ว่าลึกๆภายในใจน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจอ่อน ง้อไม่กี่ทีก็หลอมละลายไปแล้ว บางทีอาจจะละลายแต่ครั้งแรกแล้ว แต่ว่าอาจจะยังคีปลุกตัวเองอยู่ก็เป็นไปได้ อืมไพ่ใต้สำรับขึ้นเก้าเหรียญน่ะ คือหวันมองว่าในช่วงนี้คุณอาจจะพยายามคุยพยายามจะ สานความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พฤติกรรมของคุณก็อาจจะยังไม่ได้เหมือนคนที่แบบใส่เต็มที่ขนาดนั้นเออถึงแม้ไพ่พลังงานอาจจะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยก็เถอะแต่มันมองว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามันจะมีความขึ้นไปแล้วก็มันก็ลดลงมาเหมือนคุณเครื่องคุณยังไม่นิ่งพอเออ บางทีพอคุณไปเจอกับพฤติกรรมของเขาที่ดูเฉยๆดูไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไรมากนะคุณอาจจะแผ่วไปใน ในตอนนั้นก็ได้ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งของคุณเหมือนมองว่าเขาก็คงอยากคุยอ่ะอยากที่จะปล่อยความสบายๆออกมาเหมือนกันแต่ว่าเขาก็อาจจะเหมือนคนที่ยังมีแผลมีชะงักติดหลังอยู่มีความรู้สึกย่ำแย่อยู่เลยทำให้เขาเหมือนคนที่แบบ ค่อยๆปล่อยพลังงานออกมาแล้วกันไม่ได้แบบอ้าปากทีเดียวขนาดนั้นก็คือจะค่อยๆปล่อยความรู้สึกของตัวเองออกมาเบาๆนะคะแต่ว่าก็น่าจะเป็นไปที่ทางที่ดีอยู่นะคะถ้าดูจากหน้าไพ่ถ้าไม่คิดมากอืมถ้าไม่คิดมากถ้าไม่จุกจุกจิกจิกกับปัญหาเล็กๆน้อยๆผมมองว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของหลายๆท่านน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ โอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนึกถึงเขาไว้นะคะ ขอหนึ่งใบคนคนนั้นเลยค่ะคนที่ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภคิดถึง เขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภบ้างคะขอหนึ่งใบค่ะขอหนึ่งใบ เด็กถือถ้วยไพ่พลังงานหลักของเขาคงไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วล่ะค่ะไพ่ตะสอบขึ้นหกดาบโอเค สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่าตั้งแต่ต้นจนจบที่เราอ่านมานะคะ เขาอยากพูดอยากคุยด้วยอยากที่จะติดต่อสื่อสารหรือว่ารอคอยการติดต่อสื่อสารแต่มีความกลัวกลัวกล้าเขาไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวคุณนะคะเออเพราะว่าบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันค่อนข้างโคลงเคลงไม่ค่อยปลอดภัยเขาไม่ค่อยแน่ใจว่าถ้าเขาใส่เต็มไปเขาคาดหวังเต็มที่มันจะได้ดังที่เขาต้องการหรือเปล่า คงจะมีความรู้สึกกลัวอยู่ลึกๆภายในใจเนาะอย่างที่บอกนะคะว่าสิ่งที่ทำให้เขากลัวอาจจะเกิดจากเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาในช่วงที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของตัวเขาเองก็ได้แต่ว่าเขาก็ยินดีที่เขาจะคุยกับคุณหรือสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะถ้าคุณจะเข้าหาเขาพูดกับเขาคุยกับเขาง้อเขาอยากเริ่มต้นอยากคืนดีอะไรก็แล้วแต่ลองพยายามปล่อยไปตาม feeling ดูละกันต่อให้เขาจะดูเหมือนคนที่ยังดูเฉยๆอยู่หรือว่ายังไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไรมากมายแต่มองว่าเขาก็ไม่ได้ ignore นะเขาไม่ได้ถึงกับอยากจะ reject อะไรแต่ว่าเขาแค่แค่พยายามปกป้องตัวเองหรือว่า save ตัวเองเท่านั้นเองในช่วงเวลานี้นะคะพฤติกรรมของเขาอาจจะเหมือนคนที่แบบก็คุยน้อยๆคุยหน่อยๆแต่ก็ แต่ก็ happy ภายในใจอยู่เหมือนกันแต่เขาแค่พยายามดึงดึงตัวเองเอาไว้ในช่วงเวลานี้เนาะ โอเคค่ะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะเรื่องราวสัปดาห์นะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะและเพื่อนคนไหนสนใจอยากที่จะสั่งจอง Baby and Glow Mushroom Cica Facial Essence ในล็อตที่สองของเรามาซ่อมผิวหน้าให้แข็งแรงแล้วก็กระจ่างใสก็ติดตามกันต่อได้ท้ายคลิปของเรานะคะหรือว่ากดสั่งจองกันได้ใต้คลิปข้างล่างของเรานี้เนาะโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปละบ๊ายบาย
Slowly kisses Passing by the river.
น้ำตบสูตรอ่อนโยน ซึ่งเนื้อผลิตภัณฑ์จะมีความบางเบา แต่ว่าอุดมไปด้วยสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวหน้าเนาะ วิธีการใช้ก็หมุนวนให้ทั่วใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็ตบเบาๆให้ทั่วหน้าเลย เนื้อผลิตภัณฑ์จะซึมเข้าผิวหน้าใช้เป็นประจำเช้าและเย็นนะคะ จะช่วยผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น กระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้นด้วย อันนี้คือการเปรียบเทียบระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้นะคะ เห็นไหมว่าหลังใช้แล้วผิวที่ลงผลิตภัณฑ์ไปแล้วจะมีความวิบวับจะมีความฉ่ำน้ำอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งท้ายคลิปของเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนของ Nineteen Tarot สิบเก้า ด้วย ใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อออนไลน์ได้ตามลิงก์ข้างล่างที่หวานแนบเอาไว้นะคะ หรือว่าดูโปรโมชั่นท้ายคลิปก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจก็ได้นะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Baby and Glow Mushroom Cica Facial Essence นะคะ เป็นน้ำตบสูตรอ่อนโยนที่ถูกวิจัยขึ้นมาเพื่อช่วยฟื้นฟูให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวที่ขึ้นง่ายมากๆ รอยดำ รอยแดง หรือว่าผิวหน้าแห้งแล้งขาดความชุ่มชื้น ไม่ค่อยมีความกระจ่างใสสักเท่าไหร่ เหมือนนอนน้อยแล้วก็ผิวค่อนข้างโทรมอะไรแบบเนี้ย ก็อยากให้ลองผลิตภัณฑ์ Baby and Glow สูตรนี้เลยนะคะ เพราะว่า Baby and Glow Mushroom Cica Facial Essence มีสารสกัดมากมายที่จะช่วยให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น อาทิเช่น สารสกัดเห็ดหลินจือและสารสกัดซิลิก้าที่ได้จากใบบัวบกเกาหลี ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูให้ผิวหน้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น ริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำก็จะลายดูจางลงด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น castor oil แล้วก็ grape seed oil นะคะ อุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัววิตามิน อี ธรรมชาติ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าของเราแลดูเต่งตึง แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มมากขึ้นด้วยนะ และอีกหนึ่งตัวสำคัญที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือวิตามิน บี สาม นะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าของเราแลดูขาวกระจ่างใสมากขึ้น จุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ก็จะแลดูจางลงอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปราศจากสารเติมแต่งสี พาราเบน แล้วก็แอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มีผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวบอบบางสามารถใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวเองน่ะก็ได้ใช้มาแล้ว ทดลองมากับตัวเองแล้วเช่นกัน ก่อนหน้าที่หวานจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้หวานเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ สิวเกิดขึ้นง่ายมากๆ คือสิวแทบจะทุกสิวบนโลกใบนี้เคยบังเกิดมาบนหน้าหวานแทบจะหมดแล้ว ทั้งสิวอุดตัน สิวแพ้ สิวผื่น สิวผด สิวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มัน ที่มันจะสามารถเกิดได้ก็เคยผ่านมาหมดแล้ว คือหวานเป็นคนที่ผิวหน้ามัน แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาในการบำรุงผิวสักเท่าไหร่ เพื่อนๆที่ติดตามหวานมาก็น่าจะทราบนะคะว่าเป็นคนที่นอนน้อย แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบ เอ่อมีเวลาพักผ่อนมากนักอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็มันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ผิวของเราค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็บอบบาง แต่ว่าพอได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้าของหวานมีความแข็งแรงมากขึ้น พอผิวหน้าของเราแข็งแรงมากขึ้น เราก็สามารถที่จะไปบำรุงผิวหน้าของเราในขั้นตอนต่อๆไปของเราได้ง่ายมากขึ้นด้วยเช่นกัน ไม่อย่างนั้นพอผิวหน้าของเราอ่อนแอจะไปบำรุงอันนั้นบำรุงอันนี้มันก็เหมือนจะแบบใช้อันนั้นก็แพ้อันนี้ก็พังคือมันก็ยิ่งแย่ไปเลยนะคะ โปรโมชั่นของเราตอนนี้จะเป็นการส่งฟรีทั่วไทยทุกรายการทุกออเดอร์เลยนะคะ สั่งหนึ่งขวดก็ส่งฟรีนะจ๊ะ ซึ่งนอกจากส่งฟรีแล้วทุกออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามาก็จะได้รับของแถมจากเราด้วยนะคะ สั่งหนึ่งขวดก็จะได้รับสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพาแบบนี้ไปเลยหนึ่งชิ้นนะคะ สั่งซื้อ สอง ขวดก็จะได้รับสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพาแบบนี้ไปพร้อมๆกับถุงผ้าไซส์มินิแบบนี้ไปใช้ระหว่างวันได้เลยนะคะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์หรือว่าของกระจุกกระจิกที่จำเป็นของเราระหว่างวันได้เลยเนาะ และราคาโปรโมชั่นของเราในวันนี้นะคะ จะเป็น หนึ่ง ขวด ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีทุกรายการเนาะ แล้วก็ สอง ขวดจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ สาม ขวดจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถ้าสั่ง สาม ขวดก็จะได้รับสเปรย์แอลกอฮอล์ไปเลย สาม ชิ้นนะคะ พร้อมกับถุงผ้าของเราอีก หนึ่ง ใบเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ ไอ จี Baby and Glow หรือว่า Line at Baby and Glow หรือว่า Facebook Fanpage Baby and Glow ได้เลยนะคะ Baby and Glow ผิวแข็งแรงกระจ่างใสสร้างเองได้ค่ะ